สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยโอ้ยเจ็บคอ นะครับผมก็อยู่ผมอาร์มอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ซึ่งวันนี้ผมก็จะไม่เล่น skyblock นะผมแต่ผมขอประกาศแจ้งนิดนึงนะฮะ วันนี้ผมอาจจะเล่นไม่เต็มที่นะครับผมเพราะว่ามัน เออพูดไงดีล่ะเออขอโทษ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 เพื่อนขอโทษ โอ้โอ้ โอ้ยเพื่อนเราขอโทษ อ่าเราไปแล้วเพื่อนเพื่อนเราไปแล้วเราไปแล้ว ที่วันนี้ผมอารมณ์เสียนะผมซึ่ง ผมก็ในคลิปให้อารมณ์ดีผม ซึ่งอันนี้คือบ้านใหม่ผมนะผมซึ่ง ผมไม่ได้ถ่ายนะผมไม่ไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายผมคลิปอันนั้นมันเสียนะไฟล์มัน คือเมมมันเต็มระหว่างอัดคลิปนะผมผมไม่รู้ว่าเมมมันเต็มได้ไงนะเมื่อเมื่อผมลบคลิปเก่าๆทิ้งไปแล้วอ่ะ ผมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> แล้วมา โอ๊ยเผื่อทุบท็อต อันนี้เป็น bedrock ผมผมเอามาวางไว้ผมเพื่อไม่ให้ผมขุดพลาดนะฮะซึ่งใช่ เอาวางไว้เองนะผมมาฮะผมวางไว้สองอันนะผมเพื่อความพลาด <laughs> เพื่อให้ความพลาด วันนี้ผมวันนี้ผม จะมาไปที่ เนื่องจากไปที่ทะเลทรายนะครับผม ซึ่งใช่ผมเราต้องเตรียมของให้เรียบร้อยนะผม ซึ่งถ้าสกาย ซึ่งถ้า skyblock จบจบแล้ว จบแล้ว ถ้า skyblock จบแล้วผมผมจะ ผมจะไปเอาชีวิตรอดวันนี้ผมผมจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่นิดหน่อยนะผมซึ่ง เราดูกันเองนะครับผม เป็น อี พี ต่อนะฮะแต่ผมจะสอนวิธีการปรับอะไรให้เรียบร้อยนะผม โอเคเตรียมของเรียบร้อยผมมีดาบมี เออชุดเกราะลืมได้ไงเนี่ยโอ้โหสมองตึม สมองตึม จึ๊บปึ๊บโอเคของเต็มยศ <laughs> เอ่อเอนโพครบแท่งไฟครบ อืมขาดอะไรไหม ไม่ขาดแล้วนะ เอาท็อตมา เอ่อเตาเผาอยู่ไหน <laughs> เตาเผาหาย โอเคผมเราจะต้องไปต่อไปทะเลทรายก่อนนะผม ต่อไปทะเลทรายก่อนเอ่อเอาหินมา โอเค ไปทะเลทรายกันเลยหวัดดีเจ้าลามะ <laughs> อืม ผมไม่แน่ใจผมผมไม่ได้ปักท็อตตรงไหนหรือเปล่าผม ฟาร์มของผมปักท็อตหรือยังอันนี้คือฟาร์มของผมนะผมผมจะ เป็นทุ่งหญ้าอย่างนี้นะผมเพื่อนั้นฮะ ไปตรงนู้นก่อนนะเออเอาไงดีวะ ตรงนี้เดี๋ยวผมค้าเป็น slab ก่อนแล้วกันนะ slab ก่อนเออมัน เฮ้ ใช่ผมผมจะเน้นการตกแต่งซะส่วนใหญ่นะฮะ อันนี้ต้นไม้หรืออะไรขอไปแจ้งก่อนนะผมว่า ต้นไม้หรืออะไรมันอะมันจะโตเร็วแล้วก็อะไรเร็วนะผมว่าผมปรับ speed คูณห้าสิบนะฮะ ถ้าว่าปรับ speed คูณห้าสิบมันเร็วไหมมันยังไม่ค่อยเร็วผมเห็นไหมฮะมันจะเร็วไปนิดนึงนิดนึงนะฮะ ใช่ประมาณนี้ <coughs> ผมก็เจ็บคอด้วยนะเอออย่าศึกษามันเลย อืมโอเคผมเราก็เก็บของ เก็บของไปเออ เก็บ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 ของเรียบร้อยนะฮะโอ้ยเจ็บคอแล้วกัน น้ำยาน้ำยายังไม่ต้องเออ งั้นผมขอเรียกฟังถึงเรื่องนึงนะครับผม อันตัดตัดฟังกันเลยไม่ต้องตัดหรอก ผมผมฟังเห็นนึงผมอ่ะไป โอเคนะผมก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวขอดูข้อพ่อค้าขายดีก่อนฮะว่ามัน ขายอะไรบ้างมีสาหร่ายมีโกลเด้นมีเอ่อจะเก็บไว้แล้วกัน อืมทำไมสายลงข้างล่างวะ ช่างมัน เออผมขาตกคำละ เดินกลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละ ฮะ พ่อค้าบอกฮะ ฮะ เนี่ยพ่อค้ากวนตีน พ่อค้ากวนตีนพ่อค้ากวนตีน เอาไม้ไปด้วยเอาไม้ไปด้วยอืม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยได้ละ ตึ๊ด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  มีบันไดสองอันโอเค อืมใช่บันไดเหรอวะเนี่ย อ๋อนี่บล็อกเต็มเหรอ โทษทีดูไม่ออก อ๋อเดี๋ยวผมเกาะแยกก่อนนะผม ตรงนี้ปึ๊บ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  โอเคได้ละ <laughs> ตอนนี้ผม อือฮึ ผมขอนั่นก่อนผม จุ๊บจุ๊บ ปึ๊บอ้าไม่นะ นี่ผมปรับของไม่ตกนะ ขอทุบนี่ออกก่อนแล้วกัน ขับออกก่อนแล้วกันนะผมขอเรื่องในความสวยงาม จุ๊บจุ๊บ ปึ๊บโอเคหนึ่งเอ่อหนึ่งสองสาม อืออึ๊บโอเค อืม มันจะสั่งจริงๆเหรอวะ อันนึงนะ ขอบ้านนั่นกัน จุบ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  ปึ๊บโอเคประมาณนี้ ปึ๊บ จุบ จุบจุบ แล้วก็ต่อมานี้นิดนึงเออ ทุบตรงนี้ออกไม่ เอ่อถูกทางไหม เออถูกละเออใช่ไหม ใช่ไหม ทางอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทุบผิดทุบผิดนะมึงนะ มันกลับคืนไม่ได้ ไม่ <laughs> มันต้องมานี่ ปุ๊บโอเคได้ไหม โอเคได้ทุบออก ปุ๊บโอเคได้ ทุบตรงนี้ออกซะเรียบร้อย จุบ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 ต้องกำบันได ดูไอ้ไม่กดไม่ได้ ย่อ ฉันย่ออยู่ฉันจะกดได้ไง อืมเดี๋ยวเอาสลับกันเอาสลับเยอะเลยโอ้ย จุบจุบ ปุ๊บโอเคประมาณนี้กัน ฮิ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  ปึ๊บปึ๊บโอเคไป อึ๊บ อึ๊บ แล้วผมขอทำคลิปไป ตรงทะเลทรายเกาะนู่นเลยนะครับผมโอเค ไป ที่เราครับผมเพิ่งสังเกตผม มันมีกล่องซัดด้วยเยี่ยมไปเลย อึบอึบอึบโอ้ยมุมกล้องไม่เคยได้ดังใจเลย อึบอึบ จิบ อึบ อึบ ถอยหลังดีผมถ้าคุณต้องถอยหลังต่อดีผมไม่งั้น คุณก็จะ กลายเป็นพระร่วงทันทีนะผมเอ้ยแมวระบาด ไม่เอาไม่เล่นไม่เอาไม่เล่นละไม่เล่นละไม่ไม่เล่นละ ผมตอบผิดทาง ชิบหายละ พี่เจ้าผมตอบผิดทาง โอ้โหตอบผิดทางสองอย่างเลย อืม อ่ะ เอ้ยไม่ตกนี่มาสายตาเอียงเหรอเอ้ยไม่ตกจริงเดียว ผมทำผิดนะท่านผู้ชมผมมันต้องลงไปหนึ่งระดับฮะ เอ๊ะ นะครับผมขอตัดไปตอนผมแก้เสร็จไปฮะแล้วกันนะฮะ โอ้ย ผิดพลาดครั้งใหญ่ผิดพลาดครั้งใหญ่ นี่ถูกแล้วกดตรงนี้กดตรงนี้โอเคโอเคโอเคตรงนะ ปึ๊บโอเค จุ๊บจุ๊บ จุ๊บโอเค โอ้โหผมต้องมาทุบใหม่เลยท่านผู้ชม เสียดายมาก ชิบหายละ เออขอเอามาเอามาเอามาไม่ได้อ่ะ ช่างหินละ อันไหนเก็บได้เสียว่าโชคดีไป ไว้ ยัง จึ๊บ โอเคผมได้มาเนี้ย โอเคอ่ะ โอเคกะยาถูกต้อง เดี๋ยว ผมจะไม่เข็ดแบบเดิมอีกแล้ว ฉันอะเจ็บแล้วจำนะ <laughs> ฉันอะเจ็บแล้วจำนะ <laughs> <laughs> แถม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 ของแถมของแถม จึ๊บจึ๊บโอเค จึ๊บจะโอ้ยทีเงี้ย ทีเงี้ยนะ ทีเงี้ยนะ นี่นะคนเรา โอเคได้ละ จึ๊บ ปึ๊บโอเคแปดอัน มันต้องเหลือน้อยสามอันจึ๊บ ปึ๊บโอเคเหลือหกอันพอดี ผมต้องไปตรงกลางให้ได้ก่อนนะผม เพื่อนผมไปบล็อกผมไปดู อี พี หนึ่งนะฮะและ อี พี สอง อี พี สองผมรู้ว่าผมได้อธิบายหรือเปล่านะแต่ อี พี หนึ่ง ผมอธิบายแน่ๆนะผมอืม ตึ๊ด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  ที่เราเบ่งกันนะ ยอดอะไรของตรูวันนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 อึ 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 อืม ผมว่ามันจะนานแล้วนะ มันก็ต่อบล็อกนานแล้วนี่เฮ้ยเกิดถึงแล้วนี่ มันแสงอิสระภาพ จึบ จึบ จึบช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ stream บ่อยนะครับแต่ ผมก็จะพยายาม stream ให้เยอะที่สุดแล้วกันเนาะ ผมจะพยายาม stream ให้เยอะที่สุดนะครับผมที่ผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคยังไม่เสียฟรีหนึ่งอัน เขาจะไม่ยอมเสียฟรีหนึ่งอันแบบโง่ๆหรอกละโอเคโง่พอละ ผมได้หนึ่งอันนะครับผม คือผมอยากรู้เฉยฮะว่าทะเลทรายมีอะไรนะฮะ มีอะไร อันแน่มี obsidian มีแตงโม มี pumpkin มีวัวสองตัวโอ้ยใหญ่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 นะ มีวัวสองตัวซะด้วย เอ้ย อืมหลุดเสาเลยดีกว่า อืมฉันเอาน้ำจากไหน ฉันเอาน้ำจากไหนล่ะ แล้วก็ซีรีส์นี้จะจบซะแล้ว เอ้ย ฮิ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  อึ๊บอึ๊บโอเค เก็บมากัน โอเคนะครับผมก็ถึงเวลาสมควรแล้วเนาะ อ้าว พ่อค้านายไปแล้วเหรอ พ่อ พ่อพ่อค้านายไปในสวรรค์แล้วเหรอ โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับผม และอย่างหนึ่งผม ในของออมเล็ตนะผมผมได้ พิมพ์ถามไปใน ผมได้พิมพ์โพสต์ไปในออมเล็ตนะครับผมว่าใครจะสมัครทีมงานไหม ซึ่งก็ผมขึ้นภาพให้ดูนะผม ปิ้ง โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีคนรับรับมีคนสมัครอยู่สองคนนะผมซึ่ง มีคนเข้าแล้วหนึ่งคนนะครับผมและอีกคนหนึ่งเขายังไม่ตอบผมมา โอเคนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พูดกี่รอบเนี่ยกดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามมันก็เหมือนกันว่า subscribe กับติดตามช่างมันเถอะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะผมว่าคลิปนี้เป็นยังไง คลิปนี้ถูกใจใครหลายคนก็ คอมเมนต์นะครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับ บายท่านผู้ชม บายนะครับผม